เริ่มเลยค่ะ พี่เมลอน introduce หน่อยค่ะ วันนี้จะทำอะไร แล้วก็
คือ
introduce แขกเราด้วย
ค่ะคุณพี่นะคะพี่ปิ่นนะคะหรือพี่สุชาดานะคะเป็น
<laughs>
CEO
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่
เอา
CEO แต่เราจะไม่บอก <laughs> แต่เอาเป็นว่าอ่ะ
เราไม่บอกเอาเป็น ผู้หญิงท่านหนึ่งที่มีความ
<laughs>
ต้องการ สวยเพิ่มเติมความสวยในชีวิตประจำวันขึ้นไปอีกนะคะ
คือจริงๆแล้วก็คือเหมือนพี่ปิ่นแต่งหน้าไม่เป็นเลย ถูกไหมคะ
แต่เขาบอกพี่ปิ่น เมลอนเติมข้างหนึ่งพี่ปิ่นทำต่อเองข้างหนึ่งนะ
อืม
แล้วออกมาแล้วดูดีมาก
อือหือ
นะคะดีธรรมดาไม่ได้ดูดี ดียอยักษ์กะลันนิดหนึ่งแล้วปากถามว่าถ้าชีวิตประจำวันนะคะสิ่งนี้สวยไหมสวย
โอเค
มันดูดีนะดูธรรมชาติแต่
อืม
มันกระชากทำให้ดูซีดดูป่วยสีมันสวยแต่ละคราวนี้เสร็จปุ๊บเราจะเติมสีชมพูแบบ
ขออนุญาตสิ
ไม่ใช่ชมพูไฟไหม้อ่ะมันเป็นชมพูนิดนึงลงไปหรืออันเดียวกันไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่ใช่อุ้ยอันนี้ปังกว่าคุณพี่
เหมือนขายของเซลล์อะ <laughs> ปังกว่าคุณพี่
เนาะ เนี่ยดูนะคะแล้วดูเนาะเราจะเติมให้มันดูเป็น ombre
ลงเดินมาดูได้นะคะ
แล้วพี่ปิ่นเม้มปากให้หนูเล่นๆเม้มด้วยโอเค โอเคเห็นไหม ดูมีสุขภาพมากขึ้น เนี่ยมันก็ดูแบบพี่อ้ำเลย แต่คราวนี้เพราะว่าชีวิตประจำวันน่ะ บางวันเราก็อยากประจำวันแบบพิเศษ ถูกปะเมื่อกี้มันชมพูนั่นเนาะชมพูธรรมดาแล้วก็ดูชมพูส้ม นิดหนึ่งใส่อันนี้อีกหน่อยนึงให้มันผสมกับอีกหลายๆสีชีวิตมันต้องมีสีสัน พี่ปิ่นจะบอกว่าถ้ามีอายุเริ่มมีอายุแล้วปากเราดูแห้งอย่าใช้สีตระกูล matte ให้ดูมี moisture บางๆหรือไม่งั้นเป็นเนื้อตระกูล velvet อะ คือมีความฉ่ำแต่ก็ไม่มันมาก อมยิ้มปากตึงให้หนูค่ะเลิศอย่างนี้แหละค่ะ วิธีที่เราอยากจะได้เนื้อ velvet แบบทำไงง่ายๆรู้ป่ะให้เอา moisture ผสมกับ matte อะไร <laughs> มันก็จะได้ velvet ออกมา แต่วันนี้ ombre ไม่ได้แล้ว กวนมันไปแล้วแล้วไปมาทำให้พี่ปิ่นดูปากสีสวยขึ้น เห็นไหม
พี่เหมาะกับสีชมพูมาก
แล้วเป็นชมพูอมส้ม ขึ้นมาหน่อยหนึ่งหน้าดูเด็กเข้าไปอีก
แต่ที่เขาก็เด็กอยู่แล้ว
กระชากวัย เห็นไหมอุ้ยเขาบอกพี่ปิ่นปากสีสวยขึ้นเมื่อกี้ถ้าเปรียบเทียบนะคะเราไม่ได้ไปดูย้อนหลังหน่อยนึงเนาะกดย้อนหลังเนาะเราไม่ดูช่อง3 5 7 9นะที่ดูย้อนหลังไม่ได้ อ้าปากนิดนึง
ไฟอาจจะมีความเหลืองหน่อยนะคะพอดีที่นี่ฝนมันใกล้จะตกก็เลยต้องเปิดไฟ
อ้าปาก ใช่โอเค สวยแล้วอ่ะ เนี่ยพี่ปิ่นปรับสีออกไปเนี้ยพี่ปิ่นจะดูสวยมาก
อืม
โอเคขอบคุณ
ค่ะยินดีค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแป้ง อย่ามีความมันวาว
อืม
มันเหมือนมีผง glitter อะไรไม่รู้มาเกาะจมูกพี่ปิ่นก็แค่เอาแป้ง
อืม ไม่แข็ง
touch up ลงไป ค่ะแค่นั้นเองที่ดูหน้าไม่คือหน้าเด็กขึ้นมาตาแป้วขึ้นมาทีเดียวดัดขนตายัง
อืม
ดัดละ
ปัดมาดัดได้อีกแล้วปัดมาสคาร่าให้เด้งแบบนี้อีกคนนี้เด็กเข้าไปอีกเลยนะคะค่ะ
อืมโอเคงั้นไล่ต่อไปีน้อง
โอเคขอบคุณค่ะยินด
ตัวเอง
คิ้วหนูหายไป
เดินอ้อมอ้อมข้างหลังมาเลย
เอาเลือกสีที่หนู ต้องการมาก่อน
สีที่หนูต้องการมันต้องแพชแต่ว่า
น้องแพช
มันไม่ได้ไงมันไม่เข้ากับหน้า
ก็จะปึ๊บ สวยขึ้น
ขอบคุณค่ะ
กลายเป็นโอพี่ปิ่นแล้วไปเลยอ่ะ
เนาะ
เราทำผสมแล้วอันนี้มันสว่าง
ตาดำพี่เขาใหญ่ด้วยมันดูแบบทำให้พี่เขาเด็กอ่ะอิจฉา
โอ้
เราตาตับตาเล็ก
เดี๋ยวกว่าเรา
นะ
พี่เขาดูเด็กกว่าเยอะเลยค่ะ
หนูนะ
อืม
มันลงตัวเนาะ
คุณพี่เอาคนนี้ก่อนเดี๋ยว
คนนี้เนาะไม่ใช่ว่ามัน
เดี๋ยวหนึ่งทุ่มจะไม่เสร็จ
ด้วยบางแสงมันบางแสงตาเห็นไหม หนูเพิ่มชมพูได้อีกนะลูกไอ้สีตรงกลางอ่ะแต่หัวตาหางตาคือดีแล้วชีวิตประจำวันเหมาะมากเบี่ยงเจ้านายดิ เลิศเดี๋ยวด้วยการสีปากเผ็ดๆใช่ไหมลูกมา สีที่นี่ไม่มีให้ อันนี้
เพชร
ใช้สีปากกัด ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะปากกัดเนี่ย
จัน
อุ้ยแต่สีจันทร์นางสีม่วงนางสวยมากเลยนะสำหรับคนที่ชอบปากม่วง แล้วก็ใช้สี แดงของ Beauty Buffet คือแดงแดง นะคะ ผสมกันเวลาผสมสีอย่างงกถ้างกเมื่อไหร่ปุ๊บมันหมายความว่าพอมันไม่พอผสมใหม่แล้วมันไม่ได้ไม่เหมือนเดิม เราก็ผสมกันค่อยๆผสมกันก่อนนะคะ
ขอดูวิธีผสมค่ะก็จิ้มจิ้มไปเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยจิ้มไปเลยก็ได้เห็นไหมเริ่มเผ็ดไหม
พี่เรา
มันก็ไม่แดงเข้มแต่ก็มีความอมชงอมส้มลงมานะคะถ้าเป็นมาดามแพมจะบอกว่าสีแดงอมผู้ชาย
เออ
อ่ะ นิดนึงขอดูนะพอส้มนี้แดงนี้นะเธอจะปังมาก
เออใช่จะได้แบบ
วันนี้มีทุกคนกลับแท็กซี่หมดหรือว่ามีใครพ่อแม่มารับปะคะ
สี
ใครมารับคะ
คนรถมารับ
งั้นบอกเขาว่าไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมา <laughs> สักเกือบ6:30อันนี้6:30แล้วนี่หว่าทุ่มหนึ่งอะ
ขอโทษนะที่เลทอยากให้ทุกคนได้เต็มๆ
ไม่เป็นไรเราละเอียดไง
เนี่ยเธอจะเพจ อ้าปากอ้าปาก
พี่แล้วเราไม่ ombre แล้วเหรอ
อ๋อเดี๋ยวจะทำ ombre ให้ดู
อ๋อคือเราก็ต้องถะถมก่อนใช่ไหมคะ
ผมไปก่อน อมยิ้มแบบตึง
ฉันเกลียดสายตาเมื่อกี้เธอจังเลยพิมพ์สอง
เดี๋ยวเราจะเก็บขอบปากให้ดูด้วย
เนื่องจากว่าจริงๆแล้วน้องพิมพ์เนี่ยเป็นโทนเย็นเนาะแต่พิมพ์บอกว่าหนูอยากได้แพช ก็เลยขอแบบเป็นชมพูที่แดงเยอะๆเราก็จัดให้ค่ะ
เอาต้องเงยหน้าด้วย อ่ะ
ค่ะที่มันคิ้ว เราอยู่คิ้วไม่เท่ากันแล้วก็มีตรงคิ้ว อืม ค่ะ ขึ้นฝั่งนู้นนะ
มันรับกับสีตามาก
ลูกไป มัน เนี่ย ขึ้นคิ้ว ใช่ แบบคิ้ว
เดี๋ยวเราจะใช้วิธี ombre แบบนี้
ตอน คือคอย
วิธี ombre โบราณ
เออขึ้นคิ้ว
เพราะเขาเป็นสีจริงๆเขาเป็นโท
กล้ามเนื้อหน้า
มันเย็นค่ะ
เย็นค่ะ
นเย็น อันนี้มันเช็ดได้เลย ดูนะคะเด็กน้อยทั้งหลายแหล่
อืม
วิธีนี้ beauty blogger สมัยนี้ไม่ค่อยจะทำให้ เพราะมันเป็นวิธีโบราณ
แล้วมันดีกว่ายังไงอะ
มันจะเกิดมิติขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ก็ได้ เห็นไหม เออแล้วก็
ตึง
ต้องกลับบ้างนะ เน้นเลยเบาๆ
ใส่อะไร ไฮไลท์เหรอคะ
ใช้สีขาวๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาเย็นไง แล้วถ้าเกิดเราใช้สีทองมันก็ไม่ได้มันเลยต้องใช้สีแบบ มุกมุกเบาๆอมเล็บอมยิ้มปากตึง เห็นไหม ก็จะมีความแมทขึ้นแล้วก็ข้างในนี้ แล้ว
สวย
ดิฉันต้องการความ ปังขึ้นมาอีกก็จะใช้สี กลอสตัวนี้ เข้าไปลดปัญหาความแห้งได้ เกือบแล้ว เน้นเล่นเบาๆ
ชอบท่าเวลาเมมปากอะต้องมีแบบจริตอ่ะเออ
นาง present ดีมาก หนูจ๋าพี่ขอแป้งแข็ง
แป้งค่ะ
แป้งแข็งอยู่ที่ไหนไม่รู้
แป้งแข็ง
เบอร์อะไร
สีขาวขาวครีมครีม
อันนี้ 12
เบอร์12
อันนี้12
ค่ะ
ขอเป็นสอง
นะ การเกี่ยวขอบปากให้ฟัง หนูใช้อันนี้ก็ได้ เนี่ยมันก็ดูดี แต่ถ้ามันไม่พอนะ
ขอยิ้มแบบแพชแพชให้กล้องหน่อยค่ะ
ถ้ามันไม่พอนะใช้อันนี้แล้วแหละ ไม่เป็นไร
ข้างหน้ามันจะมีเซเว่นหรือว่าแบบมีร้านอาหารนะให้เขานั่งรอแถวนั้นก็แล้วกันเออ
อ๋อได้ค่ะบอกเขาแล้ว มาถึงแล้ว
แป้งเมื่อกี้ไปไหนอะเอาอยู่นี่ เมมเล่นเบาๆงานเนี้ยเธอเอ้ย อุ้ย
อืม
ปังอะเหมาะกับเธอกว่าที่เป็นดูสีเบาๆหวานๆอะเนาะ
สวย
สวย
สี
เกลียดจริตนางมาก
เขาเป็นคนปากโค้งแล้วเขาดูหวานแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้เขาเผ็ดเราก็ต้องให้ดูปากเป็นแหลมๆ
เฮ้ยเปรี้ยวอ่ะชอบ
เห็นไหมปากมันก็ดูเข้มแต่พอถ้าเกิดปล่อยแล้วมันไม่มีอะไรอมม่วงลงมานิดนึงแบบเมื่อกี้ที่ปากอ่ะมันก็ดูไม่เย็นแต่พอมีตรงนี้เสร็จปุ๊บมันดูเย็นดีกว่าเดิม
อืม
แล้วดู
สวย
เหลือแต่คิ้วแค่นั้นเองเติมหางคิ้วเข้มๆรู้ไหมทำไมพี่ไปเปลี่ยนสีคิ้ว
ไปลบที่สักไว้
มีปัญหากับคิ้ว
อืม
แต่หนูไม่ต้องไปถึงสระบุรีหรือโคราชนะสีคิ้วเนี่ยไม่ต้องขนาดนั้น
แน่น
ปากแน่นนะหนูชอบอยู่ ได้
หันหน้าให้กล้องแล้วโบกมือทักทายอย่างเซ็กซี่หน่อยค่ะ โอเคค่ะ